ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยถึงพริกถึงขิงแน่นอน จุดยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่สำคัญของอเมริกาเนี่ยมันจะเบ่งเบียนจากในแถวยุโรปนี่นะฮะมาหาเอเชียแปซิฟิกเพิ่มมากขึ้นอย่างมาก และนี่คือสาเหตุว่าทำไมเขาจึงทำท่าจะลอยแพยุโรปไง ให้ความสำคัญต่อนาโต้ในยุโรป EU หรือว่ายูโรโซนน้อยลงเป็นอย่างมากทำไมอเมริกาคิดอย่างนั้น เพราะเขาเล็งเห็นเรื่องอะไรว่าภัยที่ยุโรปรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามคือภัยรัสเซียเนี่ยมันไม่ใช่ภัยของอเมริกาไง แต่ว่าภัยคุกคามของอเมริกาน่าจะอยู่ที่ตรงไหนครับคุณธานีครับ
ผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายที่สุภาพโอสถ กว่า 70 ปีและจะดูแลตลอดไป สุภาพโอสถ
ผมฟังอาจารย์พูดแล้วผมรู้สึกทึ่งอะว่ามันเป็นการเชื่อมโยงที่ได้ผลมาก เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าเขามีจุดเด่นทางเทคโนโลยีแล้วก็มีเงินเยอะนะเสร็จแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าความร่วมมือในอดีตที่เป็นเรื่องความมั่นคงด้วย แล้วก็
ครับ
มีเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เองก็จะมีผลในการทำให้ทุกคนเนี่ยต้องมารวมตัวกันแบ่งขั้วแบ่งข้าง คราวนี้การแบ่งขั้วแบ่งข้างเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้แข่งขันในเรื่องเทคโนโลยีในแข่งขันในเรื่องเกี่ยวกับการทหารอาจารย์คิดไหมครับว่าถ้าสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นเนี่ยเขามีศักยภาพขนาดนี้แล้วเนี่ยทางจีนกับรัสเซียเองเนี่ยเขาจะ มีศักยภาพในด้านเกี่ยวกับพลังงานที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยหรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีเนี่ยจะแข่งขันกัน สูสีไหมหรือว่าอาจารย์คิดว่าอเมริกา ญี่ปุ่นนำหน้าเยอะเลย จะสู้กันได้ไหมครับ
ผมคิดว่าต่อไปเนี่ย ถึงพริกถึงขิงแน่นอน นะครับ คุณธานีไม่ต้องดูเลยมาก คือทันทีที่นายกคนใหม่ที่เป็นสุภาพสตรีคือทากาอิชินะฮะ พูดวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องไต้หวัน
ครับ
และทำให้จีน <laughs> เดือดเป็นฟืนเป็นไฟใช่ไหมครับนะอย่างที่เรารับรู้กันอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียออกมาพูดว่าไงครับเซอร์เกย์ ลารอฟเนี่ยนะฮะเขาพูดว่าไงครับ
ลัดรอบอืม
ก็บอกว่า ไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนเป็นปัญหาภายเป็นเรื่องภายในของประเทศจีน
ครับ
ฉะนั้นแล้วชาติอื่นไม่มีสิทธิ์เข้ามาก้าวก่ายในเรื่องนี้ ไม่งั้นแล้วรัสเซียก็จะร่วมกับจีน
อืม
อันนี้คือคำประกาศของเซเกย์ลาฟรอฟล่าสุดนะฮะ
ครับ
และเราต้องไม่ลืมนะคือ และนี่คือสาเหตุว่าทำคุณธนินสังเกตว่าทำไมทรัมป์เนี่ยจึง มีน้ำจิตน้ำใจให้แก่ปูตินมาก เทียบกับประธานาธิบดีคนอื่น
เขาต้องการแบ่งแยก ให้ไม่สนิทกับจีนเยอะ
ครับ
อืม
ผมแนะนำให้คุณธานีถ้ามีเวลาว่างๆนะครับ หรือว่ามี <laughs> ทีมงานนี่นะฮะ
ครับ ครับ
ลองไปพลิกไอ้ National Security Strategy ฉบับล่าสุดของอเมริกาอ่าน ความยาวประมาณ35หน้านะฮะก็คือกลยุทธศาสตร์ว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติที่ประกาศออกมาล่าสุดเมื่อกี้ที่ก่อนนี่แหละ
ครับ อ๋อใช่ๆๆๆเพิ่งประกาศ
นะครับว่าอเมริกาภายใต้ทรัมป์ก็เขากำลังนำพาประเทศไปทางไหนอันนี้ต้องตีโจทย์ให้แตกเลย
เออ มีคนวิเคราะห์ไว้เยอะ
คือผมสรุปให้คร่าวๆไม่ได้ครับหนึ่งก็คือเขาทำท่าจะลอยแพยุโรป
อืมจริงด้วย
นะและสองนะครับอันดับหนึ่งของนโยบายความมั่นคงยุทธศาสตร์ชาติของอเมริกาคืออะไรครับ
ครับ
ให้ความสำคัญต่อเรื่องภายในและก็ประเทศรอบบ้านที่เขาเรียกว่า Western Hemisphere ก็คือประเทศลาตินอเมริกาแคนาดาหรือว่ารวมมาถึงกรีนแลนด์อะไรพวกนี้นะครับนะ
ครับ ครับ
นั่นคือนโยบาย อันดับหนึ่งของนโยบายแห่งความมั่นคงแห่งชาติของอเมริกา และด้านสองคืออะไรครับมาสร้างความเข้มแข็งของอะไรครับ ของวงแหวนหมู่เกาะที่รายล้อมจีนอยู่
<chuckles>
The First Island Chain
มีไทยอยู่ในหรือเปล่า <chuckles>
นะครับ ก็คืออะไรครับก็คือเชื่อมตั้งแต่โอกินาวา มาไต้หวัน แล้วก็ลงมาถึงฟิลิปปินส์
ครับ ครับ
เนี่ยจะเป็นนโยบายยุทธศาสตร์สำคัญของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆเขาไม่ได้สนใจมากมายหรอก
ใช่ๆ เออ
ฉะนั้นแล้วก็จำไว้เลยว่าเขาจะให้ความสำคัญต่อเลยครับหนึ่ง ตัวเองและรอบบ้าน ฉะนั้นแล้วเขาไปจัดการกับไอ้เวเนซุเอลาต่างๆอยู่ขนาดนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกินเลยต่อความคาดหมายเมื่อเราอ่านจากไอ้นโยบายความมั่นคงแห่งชาติของเขาฉบับล่าสุดนี้นะครับ
ครับๆ ใช่
และข้อสำคัญคืออะไรครับข้อสำคัญคืออะไรครับเขาก็เล็งเห็นความสำคัญของ Western Pacific ก็คือ ไอ้ฝั่งตะวันตกของไอ้มหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ ก็คืออะไรครับลงมาก็คุณก็จะเจอกับ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ไต้หวันจีนใช่ไหมครับนะ
ครับ
ลงมาก็มาเจอ Southeast Asia ใช่ไหมครับนะ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อปีนี้ปั๊บทำไมเขามีนโยบายแบบนี้ครับเขามีนโยบายแบบนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วแหละว่าต่อไปเนี้ย จุดยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงที่สำคัญของอเมริกาเนี่ยมันจะเบ่งเบียนจาก ในแถวยุโรปนี่นะฮะ มาหา เอเชียแปซิฟิกเพิ่มมากขึ้นอย่างมาก เพราะอะไรครับและนี่คือเหตุว่าทำไมเขาจึงทำท่าจะลอยแพยุโรปไง
อืม
โอ้โหเขาวิจารณ์ยุโรปเนี่ยสาธิตค่อนข้างจะใช้วาจาที่รุนแรงมากนะซึ่งผม
ครับ
อาจจะลงไปในรายละเอียดไม่ได้เพราะเวลามันน้อยเนี่ยนะกับแต่เรารู้แน่ๆว่าเขาจะให้ความสำคัญต่อนาโต้ในยุโรป
ครับ
EU หรือว่ายูโรโซนน้อยลงเป็นอย่างมาก
ครับ
และวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่าคุณทำสิ่งที่เดินทางทางผิดมายังไงด้วยความเห็นของหน่วยงานความมั่นคงของอเมริกานี่นะฮะดังนั้นแสดงว่าเลยครับฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกเพราะเขาทำไมอเมริกาที่อย่างนั้นเพราะเขาเล็งเห็นเรื่องอะไรว่า ภัยที่ยุโรปรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามคือภัยรัสเซียเนี่ย มันไม่ใช่ภัยของอเมริกาไง
ใช่
ฉะนั้นแล้วไอ้นาโต้ที่มันผ่านมาสู่แอตแลนติกมาทางอเมริกาเนี่ยมันไม่ใช่ภัยคุกคามของอเมริกา แต่ว่าภัยคุกคามของอเมริกามัน น่าจะอยู่ที่ตรงไหนครับคุณธานีครับอย่ามาช่วย
<chuckles> แน่นอนจีนจีน ภัยอันดับหนึ่ง
ทำไมมันอยู่ในเอเชียทำไมมันอยู่ในเอเชียแปซิฟิก ก็เพราะว่ามันสามารถเกิดสามประสานของอะไรครับของจีนรัสเซียแล้วก็เกาหลีเหนือได้ไง
ครับ
และไอ้จุดนี้มาอยู่เป็นจุดที่อยู่ใกล้อเมริกามากที่สุด มันไม่เกี่ยวกับยุโรปเลยนะฮะเพราะว่ามันจะไปถึงยุโรปมันไกลมากใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
มันเขตอิทธิพลหลักโดยตรงของอเมริกาใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วในยุโรปเนี่ยมันมีแค่รัสเซียชาติเดียวที่ไปขัดแย้งกับชาติต่างๆในยุโรปแต่ว่าอะไรครับแต่ว่าถ้าเป็นในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะ อเมริกา กับพันธมิตรคุณต้องเผชิญกับ3ชาติครับและไอ้3ชาติเนี่ย ศักยภาพทางด้านความมั่นคงของเขาอยู่ที่ตรงไหนครับคุณธนีครับเรามาช่วยกันคิด ก็มันเป็นชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ทั้ง3ชาติไงเกาหลีเหนือถึงแม้มันจะเป็นชาติไม่ได้ใหญ่โตนะครับยากจนนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าความมั่นคงของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ด้อยกว่าใครนะฮะ เขาสามารถผลิตเรือดำน้ำได้เองสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ผลิตอะไรสารพัดได้เองหมดขายอาวุธด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะฮะ ส่งอาวุธไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนได้ด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะฮะแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะฉะนั้นถ้ามันเกิดลักษณะสามประสานนั้นเนี่ย เราจะแปลกใจไหมว่าถ้าทำไมไอ้นโยบายความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจึงให้ความสำคัญแก่พื้นที่ในเอเชียแปซิฟิกมากๆฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงฮะมันก็แน่นอนล่ะ ก็แสดงว่าการหลอมรวมของ สหรัฐอเมริกากับบรรดาชาติพันธมิตรอย่างน้อย 3-4 ชาติที่ผมเอ่ยถึงเมื่อสักครู่เนี่ยญี่ปุ่นก็ดีเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นอย่างมากไม่ใช่เฉพาะเรื่องความมั่นคงอย่างเดียวด้านเศรษฐกิจด้านเทคโนโลยีด้วยด้านการเงินด้วยใช่ไหม และอันเนี้ยเป็นจุดที่เรานึกต่อไปแล้วอาเซียนเราจะต้องวางตัวยังไงเราต้องดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจและก็ทางด้านความมั่นคงทางด้าน การเมืองระหว่างประเทศทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ยังไงถึงจะสอดคล้องกับไอ้สภาวะของโลกซึ่งยังไงก็ตามมันก็จะ มีสภาวะอย่างที่ผมกล่าวถึงเนี่ยและนับวันจะมีเพิ่มมากขึ้นก็คือการเกิดสองค่ายสองขั้วเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
สิ่งที่อาจารย์ได้พูดนี้มันเป็น สิ่งที่เป็นมาเป็นไปตั้งแต่ ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยเราก็จะเห็นความขัดแย้งของจีนสหรัฐนะครับเป็นหัวเรือหลักในการที่จะทำให้ภูมิรัฐศาสตร์โลกมันเปลี่ยนนะฮะอาจารย์ครับสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยเฉพาะไทยเขมรที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันนี้คือว่าเรารบกับเขมรเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าการที่อเมริกาเข้ามา ขยายอิทธิพลในกัมพูชาแล้วก็ขยายอิทธิพลในอาเซียนเนี่ยทำให้ จีนกับสหรัฐมาปะทะกันในอาเซียนอาจารย์มองวิเคราะห์ตรงนี้นิดนึงฮะว่าไทยเขมรเราเนี่ยจะทำยังไงต่อไปครับถ้ามีอิทธิพลต่างชาติมหาอำนาจเข้ามาแย่งชิงอำนาจกันใน ภูมิภาคเราครับอาจารย์
คือตอนนี้เนี่ย ถ้าคุณธนินสังเกตดูนะว่า บรรดาชาติมหาอำนาจโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อเมริกาก็ดีจีนก็ดีหรือแม้แต่รัสเซียเนี่ย เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไงครับซึ่งอันนี้นานๆจะเกิดขึ้นแบบนี้ทีนะฮะ
ฮะ
อยากให้เหตุการณ์การความขัดแย้งการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชายุติลง
ทุกคนเห็นด้วย
ถ้ามันเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งยุให้รบอีกฝ่ายหนึ่งยุให้ ยุติเนี่ยมันจะสามารถยุติลงได้ง่ายๆไหมครับ
เออเออนี่เห็นพ้องกันเห็นพ้องให้
ฉะนั้นเมื่อเห็นพ้องอย่างนี้แล้วมันก็เป็นหน้าที่ของผู้ที่
ยุติใช่
มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินคุณต้องไปคิดอะ
ครับ
ว่าคุณจะต้องดำเนินการยังไงต่อไป นะครับไปยังไงแล้วคุณจะกลายเป็นไส้แซนด์วิชไง
<laughs>
เขาจะขนาดคุณทั้งคู่เลยใช่ไหมเพราะทั้งคู่ก็อยากให้เขาอยากให้คุณหยุดอะ
ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องไปคิดดูนะครับนะว่าในสุดแล้วมันต้องหาทางลงยังไงเพื่อไม่ให้เสียผลประโยชน์ของประเทศชาติ
เออ ใช่
นะครับไม่ว่าผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจความมั่นคงของชาติมันเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับแต่ว่า
เออ
เราเห็นอย่างนี้แล้วว่ารัสเซียก็เหมือนก็พูดเสียงเดียวกันเลยฉะนั้นแล้วตอนนี้มันก็เริ่มก็เริ่ม ก็เริ่ม เหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยคุณธานีประมวลยังไงครับ
ผมประมวลว่าถ้าไทยเขมรเนี่ยรบกันต่อไปเนี่ยพังทั้งคู่ ฉะนั้นต้องเลิกรบให้เร็วที่สุด ทำถูกแล้วครับที่เลิกรบกันในเวลานี้แล้วก็ให้ต่างชาติเขาได้เห็นว่าประเทศไทยเราก็จริงใจในการที่จะไม่ข่มเหงรังแกกัมพูชาแล้วก็กัมพูชาก็แสดงความจริงใจที่จะไม่ยืดเยื้อและจะแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ให้เด็ดขาดผมว่าจบลงได้สวยในสิ้นปีนี้ ดีครับไม่แย่ ทุกคน happy
และ อีกคู่หนึ่งทำท่าจะจบก็คือรัสเซียกับยูเครนโอ้ถ้าคู่ที่จบได้เนี่ย
อ่า
มันเป็นคู่หยุดโลกนะ
เออ ใช่ใช่
แล้วก็ทรัมป์คงโกยคะแนนนิยม <laughs> ทางด้าน ภูมิรัฐศาสตร์ได้มากมาย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ฝากช่วยคิดคือว่าไอ้ปีหน้าเนี่ยมันจะเลวร้ายกว่าปีนี้ไหมบางคนบอกโอ้โหมันเลวร้ายกว่าแน่นอนมันจะสร้างวิกฤตการณ์ใหญ่โตมโหฬารคุณจะต้องเตรียมตัวอะไรต่างๆจนกระทั่งเป็นไงครับ
แต่ยังไม่จบ ครับ
แต่ผมเชื่อว่าปีหน้านี่ไม่ได้เลวร้ายกว่าปีนี้หรอก อาจจะดีกว่าด้วย
นะฮะ อาจารย์คิดว่าดีกว่าหรือเลวร้ายน้อยกว่า
เพราะอะไรครับ ผมว่าจะดีกว่าสถานการณ์โลกนะฮะ
ครับ อืม
เพราะอะไรครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันเขาสามารถดับไอ้ความขัดแย้งที่มันเป็นรูปธรรมมากๆก็คือการสู้รบลงได้ค่อนข้างจะมากไงในภูมิภาคต่างๆประการแรกนะ
อ๋อ
แต่ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยคืออะไรครับก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยหวังที่จะเก็บเกี่ยว
อ๋อ
ผลตอบแทนทางการเมืองภายในประเทศ ก็คือต้องการให้ชนะเลือกตั้งกลางเทอม
ครับ
อันนั้นเนี่ยคือสุดยอดความปรารถนาของทรัมป์เลย ว่าทำไงให้พรรครีพับลิกันสามารถชนะเลือกตั้งได้ทั้งสองสภาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะอะไรครับเพื่อหนึ่งทำให้การบริหารราชการแผ่นดินในครึ่งเทอมหลังของทรัมป์ง่ายขึ้น
ฮะ
เพราะคุณแพ้นะครับถ้าคุณแพ้ทั้งสองสภาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะการทำงานคุณจะยากลำบากมากและถ้าคุณแพ้ทั้งสองสภาและคุณแก้ลำไม่ได้นี่นะครับเพราะทำงานยากนี่นะฮะคุณก็อาจจะต้องแพ้เลือกตั้งประธานาธิบดีในอีก2 ปีถัดไปด้วย
ใช่
ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอันนี้คือโจทย์สำคัญที่สุดของทรัมป์ในปีหน้านี้ และเมื่อมันเป็นโจทย์สำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ต่อว่าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
ความขัดแย้งของชาติมหาอำนาจเช่นอเมริกากับจีนเนี่ยมันน่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะผ่อนปลนลงฮะอันนี้
น่าจะดีขึ้น
เฉพาะปีหน้านะครับไอช่วงปีถัดไปเราไม่พูดถึงนะฮะตอนนี้เราไม่วิเคราะห์กันยาวๆนะครับวิเคราะห์กันแค่ปีเดียวก็ถือว่ายาวแล้วนะครับ
<chuckles> ผ่อนคลายมากขึ้นเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาต้องการความ
ใช่
สามัคคีเชื่อมโยง
ทรัมป์จะประกาศว่าจะเดินทางไปเยือนจีนทำไมในเดือนเมษายนนี้
โอ้สวยเลยเมษาที่ไป พอดี
แล้วขณะเดียวกันทรัมป์ก็บอกอยากให้สีจิ้นผิงไปเยือนทางไปเยือนอเมริกาด้วย
อืม โอ้ถ้ากลับมาตอบแทนอีกโอ้ดูเลยรักกันเลย
อย่างน้อยหนึ่งครั้งซึ่งมีโอกาสไปสูงเพราะอะไรครับเพราะทรัมป์จะเป็นเจ้าภาพจัดไอ้ G20 Summit ที่ไมอามี่ไงที่ฟลอริดา
อ๋อได้สองเด้งเออไปร่วมงานด้วยอืมอืม
ใช่ไหมครับ แล้วถ้าอย่างเงี้ยคุณจะทำให้ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นมากๆได้ไหม
อืมผ่อนคลายขึ้นนะเออ relax ขึ้นนะ อืม
นะครับ และข้อสำคัญขนาดนี้ สิ่งที่สร้างความเสียหายแก่อเมริกามากคุณอันนี้รู้ว่าคือเรื่องอะไร
ไม่ทราบ
ส่งมอบอาวุธที่คนสั่งซื้อมาไม่ทันครับ โอ้โหที่แม้แต่ที่ไต้หวันสั่งซื้อมานี่นะครับต้องเลื่อนไป2-3
<laughs> เอ้า
ปีอ่ะปี2 ปีอย่างน้อย
โอ้ขายดีขนาดนั้นเหรออาจารย์
จะส่งมอบปีหน้านี้ต้องเลื่อนไปเป็นปี2027 2028นะฮะ
โอ้อุตสาหกรรมต่างขายดี
เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันขาดแคลนพวกแร่ธาตุวัตถุดิบต่างๆไง <laughs> เช่นพวก rare earth อะไรพวกนี้นะฮะ
อ๋อ <laughs> เออผลิตไม่ทัน
และตอนนี้มัน เริ่มกินเข้ามาในแร่ธาตุปกติแล้วคือแร่เงิน
อ๋อ
คุณสังเกตไหมว่าทำไมทรัมป์ประกาศสั่งห้ามส่งออกแร่เงินในตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไป
สาเหตุ เออ ใช่ใช่ใช่
ทำให้ราคาแร่เงินตอนนี้พุ่งพรวดมากเลยใช่ไหม
ไม่พอใช้ ของไม่พอใช้
นะครับเห็นหรือยังครับฉะนั้นก็แสดงให้เห็นว่าถ้าคุณไม่หาทางที่จะนำไปสู่การทำให้ ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์โลกมันกระเพื่อมน้อยลงนี่นะฮะ มันก็ปัญหามันก็จะไปกระเพื่อมภายในประเทศอเมริกาเองมากขึ้นใหญ่ ฉะนั้นทรัมป์ต้องการเลยครับต้องการจัดการและไอ้ปีหน้าเนี่ยมันครบรอบ250 ปีของการก่อกำเนิดของชาติอเมริกาด้วย
ครับ
มันก็จะมีงานใหญ่ใช่ไหม
อืม
ครับฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย ถนนสายสำคัญก็คือครับ ทอดยาวไปสู่การชนะการเลือกตั้งในต้นเดือนพฤศจิกายนของ
อืม
ปีหน้านี้
อ่า
และอันนี้เราต้องมองต่อเลยว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันแย่มันของปีหน้ามันจะแย่กว่าปีนี้ไหม
โอ้แนวโน้มสดใสขึ้น ดีขึ้นเพราะว่ามีวิธีการ
ครับ ฉะนั้นผมมองอาจจะต่างมุมกับนักวิเคราะห์เกจีทั้งหลายหลายๆคน
อืม ครับ
ผมคิดว่าประเทศไทยจะดีขึ้นหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้ต้องคุยกันยาว แต่ว่าโลกเนี่ยผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะผ่อนคลายกว่าปีนี้
ประเทศไทยจะดีขึ้นหรือเปล่าเป็นคำถามที่อาจารย์ถามมา
อันนี้แหละอันนี้ต้องคุยกันโดยเชื่อมโยงเข้าหานโยบายรัฐบาลของพรรคการเมืองต่างๆนโยบายพรรคการเมืองที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลมีโอกาสขึ้นมาเป็นรัฐบาลนี่นะฮะว่าจะเอายังไงแน่ใช่ไหมครับนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
แต่ผมว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าทั้งไทยและทั้งโลกเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเลวร้ายกว่าปีนี้
ก็ฝากอาจารย์ ฮะ
ปีหน้านี่นะ
ครับ ก็ฝากอาจารย์ช่วย สนับสนุน ทำนโยบายพรรคการเมืองให้ดีๆแล้วก็
<laughs> ครับ
เขาอาจจะมีอะไรที่ใหม่ๆมาเสนอเราแล้วก็ เราก็ตัดสินใจแล้วเลือกพรรคการเมืองที่เข้มแข็งนะฮะแล้วก็มาบริหารเศรษฐกิจให้ ประเทศไทยเราดีขึ้นอย่างที่อาจารย์หวังไว้ว่าจะมี เศรษฐกิจที่รุ่งเรืองทั่วโลกและประเทศไทยด้วยนะอาจารย์อย่าลืมประเทศไทย ฝากอาจารย์ ในเที่ยวหน้าอยากจะให้อาจารย์มาวิเคราะห์เรื่องนโยบายเศรษฐกิจของพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่มาแข่งขันในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับอาจารย์ วันนี้ก็ได้รับข่าวสารข้อมูลแล้วก็ขออวยพรให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงในปี
ครับ
2026 แล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับอาจารย์
ครับเช่นกันครับขอให้คุณธานีมีสุขภาพแข็งแรงมากๆด้วยเช่นกันครับครับ
ขอบคุณ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีปีใหม่
ครับขอบคุณมากครับ
ลาท้ายปีเก่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ปีมะเมียครับ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร